เด็กป้อนข้าวหมา หมาหิวข้าวเหรอ
มาหิวข้าว
หมาหิวข้าวจนตัวเลยป้อนข้าวหมา
ก้อง ไก่ ไก่ตับ ไก่ตับ
อร่อยไหม
ตับ
ตาทำอะไรตาทำกับข้าว
ตั้งไก่ตับ
ทำกับข้าว
ไก่ตั้งไก่ตับ ก้องไก่ดับก่อ ตั้งไก่ดับตั้งไก่ดับตั้งไก่ดับแล้ว ตั้งไก่ดับก้องไก่ดับ
ทำอะไรให้ เอาข้าวให้หมากิน สุนัขหิวข้าว สุนัขหิวข้าวเรียกป้อนข้าว
cái gì cái gì này đây
ตาทำอะไรทอดไข่เจียว ทอดอะไรตาทอดอะไร
ไก่
มาทอดไข่ จุนโตทำอะไรให้หมากิน
หมากินข้าว
กินข้าวอะไร
หมากินข้าวเด้อ
ไหนดูดิหมาดูดิ หันมาดูดิ หน้ามันดำไหมเนี่ยโอ้ทำไมหน้ามันดำจังเลย
เดี๋ยวถูกกระปุกไม่หมา
อ๋อแล้วถูสบู่ให้หมา ป้อนข้าวเสร็จเราก็จะถูสบู่อาบน้ำให้หมาเหรอ
ถูกกระปุกอาบน้ำให้หมา
อืม
กินข้าวเด้อเด้อ เดี๋ยวก็ ไก่ต่างก็ไก่
ค่ะ
ไปโรงเรียน
อ๋อ ให้หมากินข้าวเยอะๆไปโรงเรียน รถไฟอยู่ไหนล่ะ ครับตรงนี้ครับ ไม่ทำกับข้าวก่อนล่ะไปตักอะไรนะตรงนั้น
กลางก่อน ก็ ยังไง ต่างไก่ นะคะอังไก่ไก่เลย นี่ เอาก็ ก ยังไง ตั้งคนนั้น
จุนโตทำอะไรให้สุนัขกิน
ก่อกระตาของตุ้งก่อ ตากากากา ไหนก็ ลูกกี้ลูกกี้ นะไก่เลยไก่
รถไฟอะไร
ลูกไก่นางไก่เลย
ทำรถไฟคันใหญ่
กางไก่
อืม
ที่ตะตะตะที่ไก่ตะ
อืม
ไก่
ยังไม่อิ่มเหรอสุนัข
ไม่อิ่ม
แล้วใครจะเป็นคนไปอาบน้ำให้สุนัขทีเนี้ย หืม อะไรล่ะ
อะไร
อยู่ไหน
อะไร จะได้ อังก็จะตังก็ไก อังก็จะตังก็ไก อังก็เจ๊ตรงนี้ตะก็
อืม
กีตาก็ไก ตะก็ง่ายดิ โอเคเอาก็แต่อังก็กระดา นี่จะตาม มันก็ตก
มันจะท้องแตกตายไม่ป้อนเหมือนนั่นสุนัข
ก็มี
หืม ป้อนแต่ข้าวมันจะท้องแตกตายก่อน
ตะตะตะ ตะ
ตัว
ตะมันก็ตกไก่ตาคือนี้มันก็ตกก็ตา
ครับ อ๋อใส่ทานด้วยเหรอ
นี่มันกางไก่เลย
อืม อืมอืม
มันกางไก่
อืม